เทิงถากเทิงถางจ้าพี่น้อง อืมเทิงเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ล่ะจ้าใส่ อืม ช่วงนี้ก็ต้องอนุบาลเพิ่นเนาะจ้าเพราะว่าเราปลูกอ้อยน้อยอ้อยตอแรกจ้า ปลูกได้เดือนกับ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งดูล่ะจ้า มื้อนี้ก็ออกมานาคือเก่าล่ะจ้า เบิ่งดูค่ะ อืมอนุบาลเพิ่นมากๆจ้า เบิ่งดูค่ะน้ำกำลังเริ่มไหลเพิ่นก็ใบเพิ่นกำลังไม้ออกจ้าพี่น้อง อืม ใบเพิ่นกำลังไม้ออก ใบเพิ่นนี่เราปลูกอ้อยน้อยอ้อยตอแรกจ้า ปลูกได้เดือนกับพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ อ่า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณผู้ ที่สนับสนุน อ่า เกษตร ออกมาเบิ่งอ้อยเบิ่งมันคือเก่าล่ะจ้า อืม ปลูกไว้แล้ว ก็ต้องอนุบาลเพิ่นเนาะจ้า อืม ออกมาถากหญ้าแห้งเนาะจ้าพี่น้อง อืม ใบเพิ่นแห้งคักหลาย เพิ่นพันเข้าอ่อนล่อมแอแล่ม เหลียงลงต้นตายก็ตายพี่น้องจ้า อืม เพิ่นเหี่ยวแห้งลงอะโลด ออกมาเบิ่งอ้อยอยู่นี่ล่ะจ้าเทิงถากเอาเนาะเทิงเปิด น้ำใส่เทิงถากเทิงถางเทิงหยุมดินออกจ้า ฆ่าหญ้าให้อ้อยเฮาเนาะจ้า ช่วงนี้ก็อนุบาลจ้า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  บาลเพิ่นมากๆจ้า เบิ่งดูค่ะน้ำกำลังเริ่มไหลเพิ่นก็ใบเพิ่นกำลังไม้ออกจ้าพี่น้อง อืม ใบเพิ่นกำลังไม้ออก ใบเพิ่นนี่อ่าเจ็ดมื้อบ่ ก็ได้ประมาณนี้ล่ะจ้ากำลังขึ้นเพียง กำลังเริ่มเพียงหัวเข่าเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง อืม กับหลานกัน ออกมาเบิ่งอ้อยเบิ่งมันคือเก่าล่ะจ้า อืม ปลูกไว้แล้ว ก็ต้องอนุบาลเพิ่นเนาะจ้า อืม ออกมาถากหญ้า เทิงเปิดน้ำใส่จ้า อ้อยเหี่ยวเหี่ยวจ้าพี่น้อง มันแล้งเด้ปีนี้ แล้งแรงคักจ้า ย้านบ่ได้ผลเนาะ เบิ่งดูล่ะยุคใหม่ อ่า แบบจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ ปลูกอ้อยปลูก อ่า สวน ทุกอย่างล่ะจ้า เพราะว่าเราเป็นเกษตรเนาะจ้า ว่างบ่ได้ค่ะ จ้า จ้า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  เทิงเปิดน้ำใส่จ้า อ้อยเหี่ยวเหี่ยวจ้าพี่น้อง มันแล้งเด้ปีนี้ แล้งแรงคักจ้า ย้านบ่ได้ผลเนาะ เบิ่งดูล่ะจ้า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  ออกมาเบิ่งอ้อยเบิ่งมันคือเก่าล่ะจ้า อืม ปลูกไว้แล้ว ก็ต้องอนุบาลเพิ่นเนาะจ้า อืม ออกมาถากหญ้าห่อริ้วเขาเลยจ้า อืม มัน มันพันกันเลยแหมจ้า มัน มัน ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะจ้า ที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณอนุบาลเพิ่นมากๆจ้าเบิ่งดูค่ะน้ำกำลังเริ่มไหลเพิ่นกะใบเพิ่นกำลังไม้ออกจ้าพี่น้อง อืมใบเพิ่นกำลังไม้ออก ใบเพิ่นนี่เพิ่งเปิดน้ำใส่จ้าอ้อยเหี่ยวเหี่ยวจ้าพี่น้องมันแล้งเด้ปีนี้แล้งแห้งคักจ้า ย่านบ่ได้ผลเนาะ เบิ่งดูละเฮาปลูกอ้อยน้อยอ้อยตอแรกจ้า ปลูกได้เดือนกับเฮาปลูกอ้อยน้อยอ้อยตอแรกจ้า ปลูกได้เดือนกับอนุบาลเพิ่นมากๆจ้าเบิ่งดูค่ะน้ำกำลังเริ่มไหลเพิ่นกะใบเพิ่นกำลังไม้ออกจ้าพี่น้อง อืมใบเพิ่นกำลังไม้ออก ใบเพิ่นนี่เฮาปลูกอ้อยน้อยอ้อยตอแรกจ้า ปลูกได้เดือนกับเฮาปลูกอ้อยน้อยอ้อยตอแรกจ้า ปลูกได้เดือนกับจ้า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  อ่าเจ็ดมื้อบ่ ก็ได้ประมาณนี้ล่ะจ้ากำลังขึ้นเพียง กำลังเริ่มเพียงหัวเข่าเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง อืมกับหลานกันพี่น้อง เบิ่งดูค่ะ อ่า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณผู้ ที่สนับสนุน อ่าเกษตร ออกมาเบิ่งอ้อยเบิ่งมันคือเก่าล่ะจ้า อืมปลูกไว้แล้ว ก็ต้องอนุบาลเพิ่นเนาะจ้า อืม ออกมาถากหญ้า สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งดูล่ะจ้า มื้อนี้ก็ออกมานาคือเก่าล่ะจ้า เบิ่งดูค่ะ อืม พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ อ่า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณผู้ ที่สนับสนุน อ่า เกษตร อ่า เจ็ดมื้อบ่ ก็ได้ประมาณนี้ล่ะจ้ากำลังขึ้นเพียง กำลังเริ่มเพียงหัวเข่าเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง อืม กับหลานกัน ขอบคุณอั่นพี่ๆน้องๆที่รับชมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายค่ะ เทิงถากเทิงถางจ้าพี่น้อง อืมเทิงเปิดน้ำโซลาร์เซลล์ล่ะจ้าใส่ อืม ช่วงนี้ก็ต้องอนุบาลเพิ่นเนาะจ้า เพราะว่าขอบคุณทุกคนนั่นล่ะจ้าที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณพอหลิ่วเขาเลยจ้า อืมมันมันพันกันเลยแหมจ้า มันมัน ออกมาเบิ่งอ้อยเบิ่งมันคือเก่าล่ะจ้า อืม ปลูกไว้แล้ว ก็ต้องอนุบาลเพิ่นเนาะจ้า อืม ออกมาถากหญ้า ขอบคุณอั่นพี่ๆน้องๆที่รับชมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมายอนุบาลเพิ่นมากๆจ้าเบิ่งดูค่ะน้ำกำลังเริ่มไหลเพิ่นกะใบเพิ่นกำลังไม้ออกจ้าพี่น้อง อืมใบเพิ่นกำลังไม้ออก ใบเพิ่นนี่หวานเพิ่นก่อนล่ะจ้าเบิ่งดูล่ะเทิงเปิดน้ำใส่ อืม เพราะว่า อันคันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็จะบ่ได้ผลจ้าพี่น้องตอนแรกเนาะเราต้องอนุขอบคุณทุกคนนั่นล่ะจ้าที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณแข็งเนาะจ้าพี่น้อง อืม ใบเพิ่นแห้งคักหลาย เพิ่นพันเขาอล่อมแอแลม เหลียงลงต้นตายก็ตายพี่น้องจ้าอืม เพิ่นเหี่ยวแห้งลงอะโลด อ่าเจ็ดมื้อบ่ ก็ได้ประมาณนี้ล่ะจ้ากำลังขึ้นเพียง กำลังเริ่มเพียงหัวเข่าเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง อืม กับหลานกัน บ้านเพิ่นก่อนล่ะจ้าเบิ่งดูล่ะเทิงเปิดน้ำใส่ อืม เพราะว่า อันคันบ่เฮ็ดแบบนี้ก็จะบ่ได้ผลจ้าพี่น้องตอแรกเนาะเฮาต้องเฮาปลูกอ้อยน้อยอ้อยตอแรกจ้า ปลูกได้เดือนกับห่อริ้วเขาเลยจ้า อืมมันมันพันกันเลยแหมจ้ามันมันพี่น้องเบิ่งดูค่ะ อ่าขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณผู้ ที่สนับสนุน อ่าเกษตรบ้านเพิ่นมากๆจ้าเบิ่งดูค่ะน้ำกำลังเริ่มไหลเพิ่นก็ ใบเพิ่นกำลังไม้ออกจ้าพี่น้อง อืม ใบเพิ่นกำลังไม้ออก ใบเพิ่นนี่เพิ่งเปิดน้ำใส่จ้าอ้อยเหี่ยวเหี่ยวจ้าพี่น้องมันแล้งเด้ปีนี้ แล้งแห้งคักจ้า ย้านบ่ได้ผลเนาะ เบิ่งดูล่ะเพิ่งเปิดน้ำใส่จ้าอ้อยเหี่ยวเหี่ยวจ้าพี่น้องมันแล้งเด้ปีนี้ แล้งแห้งคักจ้า ย้านบ่ได้ผลเนาะ เบิ่งดูล่ะยุคใหม่ อ่าแบบจารุวัฒน์เนาะค่ะเนาะปลูกอ้อยปลูก อ่าสวน ทุกอย่างล่ะจ้าเพราะว่าเราเป็นเกษตรเนาะจ้าว่างบ่ได้ค่ะขอบคุณทุกคนนั่นล่ะจ้าที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพิ่งเปิดน้ำใส่จ้าอ้อยเหี่ยวเหี่ยวจ้าพี่น้องมันแล้งเด้ปีนี้ แล้งแห้งคักจ้า ย้านบ่ได้ผลเนาะ เบิ่งดูล่ะขอบคุณนั่นพี่ๆน้องๆที่รับชมเด้อค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากมาย อ่าเจ็ดมื้อบ่ ก็ได้ประมาณนี้ล่ะจ้ากำลังขึ้นเพียง กำลังเริ่มเพียงหัวเข่าเฮานี่ล่ะจ้าพี่น้อง อืม กับหลานกัน ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะจ้าที่รับชมคลิปนะคะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนๆขอบคุณทุบานเพิ่นมากๆจ้าเบิ่งดูค่ะน้ำกำลังเริ่มไหลเพิ่นก็ ใบเพิ่นกำลังไม้ออกจ้าพี่น้อง อืม ใบเพิ่นกำลังไม้ออก ใบเพิ่นนี่ห่อริ้วเขาเลยจ้า อืมมันมันพันกันเลยแหมจ้ามันมันเฮาปลูกอ้อยน้อยอ้อยตอแรกจ้า ปลูกได้เดือนกับพี่น้องเบิ่งดูค่ะ อ่าขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณผู้ ที่สนับสนุนอ่าเกษตร สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งดูล่ะจ้า มื้อนี้ก็ออกมานาคือเก่าล่ะจ้า เบิ่งดูค่ะ อืม ยุคใหม่ อ่า แบบจารุวรรณเนาะค่ะเนาะ ปลูกอ้อย ปลูก อ่า สวน ทุกอย่างล่ะจ้า เพราะว่าเราเป็นเกษตรเนาะจ้า ว่างบ่ได้ค่ะ อยู่บ้านเพิ่นมากมากจ้า เบิ่งดูค่ะ น้ำกำลังเริ่มไหล เพิ่นก็ใบเพิ่นกำลังไม้ออกจ้าพี่น้อง อืม ใบเพิ่นกำลังไม้ออก ใบเพิ่นนี่พี่น้อง เบิ่งดูค่ะ อ่า ขอบคุณที่รับชมคลิปเด้อ ขอบคุณจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณผู้ที่สนับสนุน อ่า เกษตร ขอบคุณอั่นพี่ๆน้องๆที่รับชมเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมาย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่งดูล่ะจ้า มื้อนี้ก็ออกมานาคือเก่าล่ะจ้า เบิ่งดูค่ะ อืม ขอบคุณทุกคนนั่นล่ะจ้า ที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนจ้า ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณเฮาปลูกอ้อยน้อยอ้อยตอแรกจ้า ปลูกได้เดือนกับ ฮอ